เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามบุญยจินดาเมื่อวันพุธที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกรอบ 32 ทีมสุดท้าย สโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราต้องออกมาเยือนจ่าฝูง ฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันอย่างสโมสรเพื่อนตำรวจนะครับ ก็ตามกฎกติกาของฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพนะครับ ทีมที่มี ranking สูงกว่าในอันดับตารางจะต้องออกมาเป็นทีมเยือนจนกว่าจะถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ ถึงจะเป็นเหย้าเยือน นี่คุณพ่อของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ครอบครัวนะครับ แต่ว่าตามรายชื่อที่ทางเมืองทองทีวีของเรามีอยู่นั้น พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับ เนื่องจากว่ายังคงติดภารกิจในเรื่องของการเล่นฟุตบอลให้กับกองทัพอยู่นะครับ เป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์แล้วครับ แล้วก็เตะกันช่วงเวลา 18 นาฬิกา แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็อาจจะบางตาลงไปบ้างสักเล็กน้อยละครับ อันนี้เราเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าแฟนคลับหลายต่อหลายคนนะครับ ใจรักสโมสรแหมโดดงานกันมานะครับ มาให้กำลังใจถึงสนามบุญยจินดาเลยทีเดียวครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากสนาม SCG Stadium สักเท่าไหร่ละครับ อยู่ตรงถนนวิภาวดีสโมสรตำรวจนั่นเองครับ ทีมสโมสรเพื่อนตำรวจเพิ่งจะเปลี่ยนรังเหย้าของตัวเองจากธรรมศาสตร์รังสิตมาใช้บุญญาจินดานะครับ ก็มีขนาดไซส์ที่เหมาะสมสำหรับการเล่นในดิวิชั่น 1 หรือถ้าอนาคตอันใกล้นี้ทีมสโมสรเพื่อนตำรวจขึ้นมาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกก็สามารถเป็นรังเหย้าได้อยู่ดีละครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราที่ให้กำลังใจเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็ราวๆสัก 500-600 คนได้ละครับ เดี๋ยวมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองของเรากันดีกว่านะครับ ผู้รักษาประตูเป็นวิษณุศักดิ์แก้วเรือง 2 เซนเตอร์สราวุธกัลยาณบัณฑิต แล้วก็นาโออากิอาโอยามะครับ แบ็กซ้ายคิมดองจิน แบ็กขวาปียพลพานิชกุล มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ ใช้เสกสิทธิ์ศรีใส กัปตันโก้ดัสกรทองเหลา มาริโอยูรอฟสกี้ครับ ตัวรุกฝั่งขวาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ฝั่งซ้ายเคลตันซินวา แล้วก็หน้าเป้า ใช้ชนะนันท์ป้อมบุปผานะครับ เกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ 1 กรกฎาคมนั้นมีการพัก สารัชอยู่เย็นไว้ข้างสนามละครับ เจ้าตัวกรำศึกมาหนักพอสมควรนะครับสำหรับสารัชอยู่เย็นต้องมีเกมยืดหยุ่นให้กับสภาพร่างกายบ้าง เริ่มเกมการแข่งขันครับ เป็นสโมสรเพื่อนตำรวจได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน ส่วน SCG Muangthong United ของเรามาในชุดทีมเยือนนะครับ เสื้อขาวกางเกงขาวถุงเท้าขาวแม้เริ่มต้นเกมขึ้นมาไม่ทันไรนะครับ เคลตันซินวาเกือบจะฉกฉวยความผิดพลาดของรัตนัยส่องแสงจันทร์นะครับ <laughs> คืนหลังมาแล้วเจ้าตัวเกือบคลายบอลไม่ดี โอกาสลุ้นของปกรณ์เปรมพักนะครับแม่ปั่นฟรีคิกเบียดเสาไปได้ลุ้น ปีพลพานิชกุลให้กับมาริโอยูรอฟสกี้แล้วมาริโอตักบอลไปให้ปีพลพานิชกุลครับยิงไปฉลับแนวรับของเพื่อนตำรวจ หลุดออกหลังไป มาริโอยูรอฟสกี้ครับ ตักบอลไม่ให้กับชนะนันท์ป้อมบุปผาโอ้โหเจ้าตัวดีดด้วยขวาทันทีแม่ ไม่มีเวลาในการจับบอลมากนักนะครับต้องคิดเร็วทำเร็วแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบครับ คิมดองจินทุ่มไกลมาแล้วชนะนันท์บังแล้วก็พลิกมาได้สวยครับกระชากเลี้ยงจี้เข้าไปมีผู้เล่นของทีมเพื่อนตำรวจแหม มาซ้อนไว้นะครับปฏิภาณ ได้ฟรีคิกระยะหวังผลเคลตันซินวาปั่นด้วยขวาโอ้โหชนเสา แม่แล้วเป็นเหลี่ยมนอกด้วยนะครับ โอ้โหพลาดโอกาสได้ประตูขึ้นนำครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด หลังจากนั้นสุรชาติสาลีพิมพ์ครับสวนกลับมาแล้วก็ตักบอลคืนหลังมา วิษณุศักดิ์แก้วเรืองต้องโชว์ super save ลูกยิงของสรันอินทราชนะครับ แม่บุกเพลินๆไม่ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนตำรวจเองก็มีลูกสวนกลับน่ากลัว แล้วฟรีคิกระยะหวังผลของเคลตันซินวาปั่นเบียดเสาแรกออกไปเป็นการยิงครั้งที่2ของเคลตันซินวานะครับยังไม่ตรงกรอบ เคลตันซินวาโอ้ฉกบอลมาได้จากปฏิภาณครับแล้วตวัดยิงทันที <laughs> ยังติดแนวรับของทีมเพื่อนตำรวจครับ ดัสกรทองเหลา วางบอลทะแยงมุมไปโอ้โห <laughs> ปิยพลพานิชกุลเกือบได้ส้มหล่นนะครับบอลเกือบจะมาถึงลูกเตะมุมของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับแม่มีตัวโฉบนะครับนาโออากิอาโอยามะแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ดัสกรทองเหลา จ่ายบอลมาทางฝั่งซ้ายเคลตันซินวาตวัดเข้ากลางมาชนะนันจับหนึ่งจังหวะจะยิงด้วยซ้ายแม่ผู้เล่นแนวรับของทีมเพื่อนตำรวจเต็มไม่หมดเลยละครับยิงไปตรงตัวดาโนเซกาครับจบครึ่งเวลาแรกยังเสมอกันอยู่0-0นะครับ
ประพงษ์ชิวปรีชา
ต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ
ประธานสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจครับและรองประธานสโมสร SCG เมืองทอง
ปิยพลพานิชกุล จ่ายบอลออกทางฝั่งขวาทิติพันธ์พ่วงจันทร์แม่จ่ายเข้ามาตรงกลางตัวชาร์จไม่ทันนะครับ ดัสกรทองเหลา ทางฝั่งขวามีปิยพลพนิชกุลครับตากบอลไปเสาไกล <laughs> เคลตันโฉบเสาแรกนะครับ เคลตันซินวาโอ้โหพลิกแนวรับปฏิภาณเพชรพูนของทีมเพื่อนตำรวจมาได้แต่ว่าบอลมันไปตรงมือรัตนัยส่องแสงจันทร์ครับ มาใหม่ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดปิยพลพานิชกุลครับโอ้ยเจอความเก่าของปฏิภาณเบียดกินนะครับโอ้เจ้าตัวเหมือนโดนศอกนิดๆธีรเทพวิโนไทยครับแต่บอลเข้าขวาครึ่งหลังเนี่ยเพื่อนตำรวจได้บุกน้อยมากนะครับ นี่เป็นจังหวะยิงตรงกรอบครั้งแรกในช่วงครึ่งเวลาหลัง โอ้แล้วช่วงท้ายเกมนะครับปกเกล้าอนันต์ แม่สมาธิขาดนิดหนึ่งครับเจอเสกสิทธิ์ศรีใสดึงนิดหน่อยเจ้าตัวเหวี่ยงศอกทันทีและผู้ตัดสินเห็นครับชักเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป เสกสิทธิ์ศรีใสโอ้โหพยายามจะจ่ายบอลเร็วนะครับแม่แต่ผู้เล่นของทีมเพื่อนตำรวจครับ โกรันซูโบรานะครับไปเปิดปุ่มยันใส่เสกสิทธิ์ศรีใสเจ้าตัวก็ได้รับใบเหลืองไป เกมเริ่มเดือดแล้วครับผู้ตัดสินต้องคุมเกมให้อยู่ จบ 90 นาทียัง0-0ต้องต่อเวลาการแข่งขันออกไปอีกครึ่งละ15 นาทีนะครับ SCG ได้ฟรีคิกระยะหวังผลครับ เป็นเคลตันซินวาจะยิงหรือจะเปิดมาลุ้นกันครับ เคลตันซินวา ยิงครับแม่ไปติดแนวรับของทีมสโมสรเพื่อนตำรวจได้เตะมุมครับดัสกรทองเหลาเล่นสั้นให้กับสารัตอยู่เย็นแม่สับไกลทันทีบอลข้ามคานไปไกลครับในช่วงครึ่งเวลาหลังของการต่อเวลาแล้วนะครับ ฟรีคิกของดัสกรทองเหลา ยิงไปติดแนวรับนะครับวางไปอีกครั้งหนึ่งก็ไปเข้ามือรัตนัยนะครับ ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับโอ้โหสโมสรเพื่อนตำรวจมาได้ความเด็ดขาดนะครับจากธนาชนะบุตรตัวสำรองนะครับนี่ฮะมาดูการยิงของธนาชนะบุตรยิงไกลระยะ 25 หลานะครับบอลผ่านมือวิษณุศักดิ์ไปเช็ดคานแม่ บุกอยู่นานนะครับสโมสร SCG Muangthong United แต่ว่าเจอสวนกลับของทีมเพื่อนตำรวจไปครั้งเดียวเป็นประตูเลยล่ะครับแล้วก็เป็นช่วงท้ายของการต่อเวลาแล้วล่ะครับ พยายามจะเอาประตูตีเสมอให้ได้แต่ก็ยังยิงหลุดกรอบไปครับอีกครั้งหนึ่งลูกบอมครับ ปิยพลพานิชกุลโหม่งไปตรงตัวรัตนัยส่องแสงจันทร์ครับ ลูกทุ่งไกลของปิยพลพานิชกุลครับ เพื่อนตำรวจก็ยังลงไปรับกันแน่นและยิงไกลจากเศษสีใสอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ทิศทางได้แต่น้ำหนักมันเบาครับแล้วเข้ามือรัตนัย สารัตอยู่เย็นครับวางบอลไปให้ลุ้นกันข้างหน้า โอ้โหเทคตัวได้นะครับนาโอกิอาโอยามะแต่ว่าโหม่งมาแล้วไม่มีเพื่อนในตำแหน่งตรงนั้นเลยหลังจากนั้นอัดนันบาราคัตครับวางบอลมาให้กับธนาชนะบุตรแล้วเจ้าตัวมีความสดนะครับถูกเปลี่ยนมาเป็นตัวสำรอง เลี้ยงกินแดนแล้วก็ มีความเก๋าพอนะครับที่จะแทงบอล ลอดตัววิษณุศักดิ์แก้วเรืองเข้าไปนี่ครับ วางบอลมาทางฝั่งซ้ายของสนามเจ้าตัวเพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับสปีดต้นดีกว่าคนอื่นแน่ๆแล้วครับแล้วนี่ฮะมีความเก๋าด้วยครับ จิ้มบอลเข้าไปให้สโมสรเพื่อนตำรวจขึ้นนำ SCG Muangthong United ไป2-0ช่วงทดเวลาการแข่งขัน 120 นาทีนะครับทำให้จบเกมการแข่งขันเป็นสโมสรเพื่อนตำรวจสามารถเอาชนะ SCG Muangthong United แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปได้ในฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับสโมสรเพื่อนตำรวจเอาชนะสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด2-0